ยังไม่ได้มองแย่ครับแต่ว่าแน่นอนว่าแต่ผมไม่ชอบ quarter 3นะครับแต่ว่ายังอยู่ quarter 2เล่นกันไปก่อนมองสั้นยังมองเป็น sideway play เน้นไปทางฝั่งซื้อแต่ว่า
อืม
sideway play เนี่ยฝั่ง short ระวังระวังวันศุกร์ข้ามไปวันจันทร์หน่อยหนึ่ง
อืม
ไม่แนะนำให้ short ข้ามจากศุกร์ไปจันทร์เพราะว่าเดลต้าเขาจะติด cash balance ถึงแค่วันศุกร์ถ้าเขายังทำตัวอย่างเงี้ยโอกาสหลุด cash balance มีสูงดังนั้นแล้วระวังว่าเขาจะดันยันหลุด
อืม
cash balance แล้วไปไล่ต่อกับตลาดนานไปรอบนะครับแต่ว่าโอเคแล้วมองเป็น
ดันขึ้นไปอีกรอบ
sideway แต่ว่าขา short ไม่แนะนำไม่ถือ short ข้ามศุกร์ไปจันทร์นะครับผมฝั่งหุ้นมองเป็น sideway แล้วก็มองเน้นฝั่งซื้อนะครับมอง support ประมาณสัก 1580 1585 cut loss ที่ 1565 มองไปต้านประมาณสัก 1615 1615 1619 ประมาณนั้นครับพี่เอกครับ SCB KTB BBL นะครับ อ่ะโอเค แต่ว่า KTB เนี่ยอาจจะมีเรื่องการเมืองนิดหน่อย แต่ว่าถ้าแมนก็พวกแบงก์ใหญ่พวก BBL KTB SCB พวกนี้แบงก์ใหญ่เนี่ยยังซื้อเพราะคาดการณ์ผลประกอบการได้อยู่ครับผม
ประเด็น KTB เป็นประเด็นที่น่าคุยนะพี่ปอคือก่อนหน้านี้ KTB ก็มีเป๋าตัง สมมติ สมมติเพื่อไทยมาสมมติเพื่อไทยมา ได้จัดตั้งรัฐบาลสมมตินะ เขาใช้
10,000
ไอ้ระบบอะไรกระเป๋าเงินดิจิตอลเขาเนี่ยเขายังใช้ไอ้เป๋าตังของกรุงไทยไหม
ใช่ครับ หลายคนคาดว่าเขาจะไม่ใช้ แต่ว่าเป็นเพราะว่าการเมืองนะครับคือแบบ
อืม
คนละค่ายกันคนละพรรคเป็นคนเอาขึ้นมาเขาก็เลยไม่ใช้อะไรแบบนั้นครับ แต่ว่ามันต้องมองสองเรื่องไม่ใช้กระเป๋าตังค์อ่ะแล้วจะใช้
อ่า
KTB ไหม ผมมองว่าต่อให้ไม่ใช้กระเป๋าไม่ใช่เป๋าตังค์ไม่ใช่แอปเป๋าตังค์อ่ะผมว่าก็ยังต้องใช้บริการ
อืม
KTB อยู่ดี
อืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วแบบมันต้อง <laughs> จะไปใช้แบงค์ไหนแล้ว ไม่ว่าความกลัวว่าเขาบอกว่าเอ้ยไม่ใช่เป๋าตังค์แล้ว KTB โดดเปิด gap ลงมาแต่ผมมองว่าไม่ใช่กระเป๋าตังค์อ่ะมันก็ใช้อะไรสักอย่างของ KTB อยู่ดีแล้วก็เลย
อืม
ไม่ได้มองแย่มากเพียงแค่ว่าในขณะที่มันเพิ่งเปิด gap ลงเมื่อวานก็เลยขอดูสักหน่อยว่าเปิด gap ลงแล้วยังไงเพราะเมื่อวานนี้เปิด gap ลงแล้วปิดเป็นแดงแท่งเต็มก็ ยังไม่ได้เกลียดแต่ว่า เปิด gap ลงแดงแท่งเต็มขอรอดูสักหน่อยในเชิงเทคนิคนะครับว่าจะมีแรงขายไหมหรือว่าจะออกข้างถ้าออกข้างก็ยังคงชอบอยู่เพราะว่าเรื่องโทเค็น 10,000 ต่อให้ไม่มากับเป๋าตังก็ต้องไปกับสักอย่างของ KTB อยู่ดีครับผมพี่เอกครับ
แปลว่าทรงสัปดาห์นี้เนี่ย ความคิดเห็นก็คือแบงก์ใหญ่ยังได้เปรียบนะเพราะผลประกอบการที่กำลังจะประกาศมาปลายสัปดาห์นี้น่าจะออกมาดีพวก ไทยพาณิชย์กสิกรไทยแบงก์กรุงเทพถูกไหม
ใช่ครับ
มองประมาณนั้นเพียงแต่ว่าระยะกลางระยะยาวเรื่อง disrupt เนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แล้ว
นะครับ
อ่ะมาเรื่องแบงก์เสร็จเรื่องอื่นต่อ
เรื่องอ๋อแต่ขอพูดภาพระยะกลางหนึ่งนะครับชอบถึงตรงนี้ถึงแค่ก่อนเลือกตั้ง
ได้
ยังคิดว่าก่อนเลือกตั้งลดพอร์ตไม่อยาก bet กับผลเลือกตั้งนะครับผมอ่ะโอเคกลับมาที่หุ้นกันใหม่
ทำไมอ่ะเดี๋ยวก่อนทำไมไม่อยากเบสกับผลเลือกตั้งเพราะอะไร
อ่ะครับเอก ว่ามันออกมาดียากมันออกมาดียาก มีความเสี่ยงที่จะเป็น negative กับหุ้นมากกว่าที่จะเป็น positive ครับพี่เอกครับ
เพราะอะไรขยายความหน่อยคืออย่างเอาอย่างโพลของเนชั่นก็แล้วกัน ตอนนี้เพื่อไทยนำนะอันดับหนึ่งอันดับสองคือตัวเลขผมไม่แม่นนะอันดับสองเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก้าวไกลแต่ว่า มันมีโพลอันดับสองจริงๆก็คือคนที่ยังไม่ตัดสินใจ แล้วยังไงแล้วกังวลอะไรเรื่องเลือกตั้ง
เออเพื่อไทยมา
ก่อนหน้านั้นกังวลว่าไม่มีเลือกตั้งตอนนี้กังวลว่าผลเลือกตั้งเพราะว่าอะไร
อ่ะ คือจาก เพื่อไทยมานะครับแต่ดูจากโพลเนี่ยมาแบบไม่ได้แลนด์สไลด์ ถ้ามาแบบไม่ได้แลนด์สไลด์เนี่ย
อ๋อคือคุณกลัวว่าจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เพื่อไทยเองก็ อันนี้พูดกลางๆนะครับเพื่อไทยเองเนี่ยตอบคำถามบางอย่าง
เออ
ได้
เออจริงๆการพูดการเมืองเรานี้ต้องออกตัวนี้ผมแปลกมากนะผมเห็นโดยเฉพาะแฟนรายการเราก็มีนะ คือใครจะออกความคิดเห็นซ้ายขวาเนี่ยผมว่ามันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะแต่มันชอบมีคอมเมนต์เรื่องพวกนี้ซึ่งผมแปลกผมว่าเอ๊ะ ผมไปดูตามร้านกาแฟตามอะไรเขาก็คุยกันน่ะผมว่ามันก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งทุกคนมีสิทธิ์อยู่แล้ว เชิญพี่ป้อเต็มที่เต็มที่พูดไปอย่างนั้นนะ
จริงอะจริงครับเอกคือเราวิเคราะห์หุ้นยังไม่แตกการเมืองก็ไม่ได้ครับเพราะว่าการเมืองมันเกี่ยวกับการลงทุนเยอะ
ไม่คนอยู่กับหุ้นน่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจการเมืองเท่าไหร่หรอกคือพูดอย่างนั้นแหละพูดเพื่อจะให้รู้ว่าหุ้นมันจะขึ้นจะลงผมพูดตรงๆนะ
อ่ะจริงจริงใช่
ผมยังไม่เห็นคนที่เป็นคอหุ้นจ๋าๆแล้วบ้าการเมืองเลยนะอาจจะมีนะแต่ผมอาจจะจำไม่ได้แค่นั้นเองแต่ส่วนใหญ่ยังไม่หรอกนะเชิญ
นะครับอ่ะโอเคคราวนี้พอหนึ่งคือคะแนนเพื่อไทยมาแต่ว่าไม่ได้แลนด์สไลด์พอไม่ได้แลนด์สไลด์ปุ๊บเนี่ยเขาหนึ่งเรื่องก็นโยบายของตัวเพื่อไทยเองก็แบบ
อืม
เปิดแผลพอสมควรอ่ะอย่างเช่นมีคนถามว่าโทเค็น10,000เนี่ยจ่ายหนี้ได้ไหมเขาไม่ say yes say no เขาบอกว่าขอดูอีกที หรืออย่างบางคนที่แบบถามว่า โทเค็น10,000 550,000 ล้านบาทเนี่ยเอาเงินมาจากไหนเขาก็ยังไม่ตอบมันแสดงถึงความว่าเอ๊ะ
เขาออกมาตอบเมื่อวานแล้วเขาออกมาตอบเมื่อวานแล้ว
นโยบาย อันมันพอเปิดความไม่ค่อยแน่ใจมากๆแบบเนี้ยต้องระวังว่าและเสียงมันไม่แลนสไลด์ต้องระวังกับสวว่าสวท่านจะ
ผมว่าไอเดียใหญ่มันอยู่ที่แลนสไลด์หรือไม่แลนสไลด์มากกว่าถูกไหมคือในตลาดหุ้นเนี่ยถ้าพรรคไหนพรรคหนึ่งเนี่ยเด็ดขาด
ใช่
พรรคอะไรก็ได้คุณจะชอบถูกไหมคุณจะชอบ
ใช่
แต่ถ้าเกิดไม่เด็ดขาดคุณจะไม่ชอบโจทย์มันมีแค่นั้นน่ะใช่ไหม
ใช่ครับ อ่ะนะครับผมคราวนี้พอซึ่งผมก็เชื่อว่าน่าจะไม่แลนสไลด์
อ่า
พอคิดว่าไม่น่าจะแลนสไลด์เนี่ยก็เลยไม่ได้อยากจะ
อืม
bet กับผลเลือกตั้ง
อืม
คิดว่าจัดตั้งรัฐบาลไม่ง่ายตั้งรัฐบาลไม่ง่ายมี
อ๋อถ้ามันก้ำกึ่งนะสมมติเพื่อไทยอันนี้ตัวเลขสมมตินะใครแฟนเพื่อไทยอย่าโกรธนะ
พลิกไปพลิกมาครับ
สมมติเพื่อไทย190ก้าวไกล70สมมตินะ อย่างเงี้ยมันจะจัดตั้งลำบากถูกไหมเพราะจะมีสวอีกถูกไหม
สวมาเกี่ยวข้องใช่ครับ
อืมอืมอืม
ก็เลยคิดว่าในตอนนี้ตอนถึงใกล้ๆเลือกตั้งลดพอร์ตไปก่อนแล้วก็มาดูเรื่องการผมคิดว่ามีใช้เวลาหลังเลือกจัดตั้งรัฐบาลไม่เร็วไปดูตอนช่วงรัฐบาลแล้วก็ค่อยไปเข้ากันอีกทีแต่ว่าจากตรงนี้จนถึงเลือกตั้งมันก็ยังมีเวลาอยู่สัก3 week ก็ว่ากันไปใน3 week โอเคกลุ่มแรกคือแบงค์ครับกลุ่มที่2อยากให้จับตาดูจีนจีนที่มา หวือหวานะครับ
GDP ล่าสุดดีมากนะ GDP ล่าสุดดีมากนะอืม
ดีมาก มาก ขนาดคาดว่าสูงยังสูงกว่าคาดอีกหลายๆคนคาดว่ามันจะสูงไหวเหรอเพราะว่า
อืม
GDP ปีที่แล้วก็ไม่ได้น้อยนะปีนี้ปรากฏว่า 4.5% สูงกว่าคาดธีมจีนจะเปิดประเทศก็เป็นธีมหนึ่งที่เรายังเชียร์อยู่นะครับทั้งแต่ว่ามันจะกว้างทีเดียวเพราะจีนเขาใหญ่ทั้งกลุ่มที่มีการค้ากับจีนและท่องเที่ยวจีน ท่องเที่ยวจีนที่เราเห็นที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเยอะแต่ว่านั่นเป็นแค่หนังตัวอย่างของจริงจะมาสิ้นเดือนนี้ครับ
ครับ
Golden Week ของจีนนะครับผมก็ คนจีนจะเริ่มมากันเยอะๆ ก็จะลากไปถึงทั้งทางฝั่ง แต่ว่า Golden Week จะมานะเอาขอท่องเที่ยวก่อนแล้วกันจากจีนเปิดประเทศฝั่งท่องเที่ยวจากจีนจะมาครับมาก็ถือว่ามารับช่วงต่อจากสงกรานต์พอดีก็ยินดีกับหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวแล้วก็คนที่ทำงานธุรกิจท่องเที่ยวด้วยกลุ่มท่องเที่ยวก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราคิดว่า
อืม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ
ครับ
ประมาณแบบนี้ครับผมแล้วก็กลุ่มที่3ก็อย่างที่บอกว่าเลือกตั้งแล้วก็มองเลือกตั้งอยู่โดยที่ชอบค้าปลีกครับ